สวัสดีครับพี่น้องครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็มี วิธีกรีดยาง จะเรียกได้ว่าเป็นวิธีขั้นพื้นฐานก็ได้นะครับพี่น้องครับ แต่ก็ ไม่ค่อยมีใครจะกล่าวถึงเนาะ คือวิธีการจับมีด จับมีดกรีดยางนะครับพี่น้อง วิธีที่ผมจะบอกก็คือ มือซ้ายของเรานะครับพี่น้อง มือซ้ายเราไม่ได้ทำอะไรนะครับพี่น้องก็คือแค่จับแล้วก็ประคองให้ มีด ของเราไม่แกว่งเนาะ ก็คือเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับพี่น้อง <coughs> ครับ ก็คือมือซ้ายเราจะจะจับมีด จับมีดไว้อย่างนี้นะครับพี่น้อง หรือจะจับยังไงก็ได้ครับ บางคนก็จะถนัดจับแบบนี้จับแบบนี้ครับ ก็จับยังไงก็ได้อย่า ก็แค่ขอแค่ ไม่ให้ปลายมีดของเราแกว่งนะครับ ส่วนมือขวา มือขวาทำหน้าที่อะไร มือขวาทำหน้าที่ ดึง หรือก็กระตุกหรือ อะไรก็แล้วแต่ที่ ที่ผู้กรีดถนัดนะครับ ครับ จิกหัว นะครับ มือมือซ้ายเราจะแค่ประคองนะครับผม นะครับ คือมือซ้ายจะแค่ประคองแล้วก็ จะ เอาให้ ถ้าถ้าถ้าเราไม่มั่นใจนะครับพี่น้องก็คือ พยายามจับ จับแล้วก็ให้แนบชิดกับมือขวานะครับพี่น้องครับ จับแนบชิดกับมือขวาแล้วก็ไม่ต้องไปเกร็งมาก ไม่ต้องไปเกร็งมากนะครับพี่น้องครับ ก็คือปล่อยฟรีไปกับมือขวานะครับพี่น้อง ปล่อยไปกับมือขวา <coughs> เดี๋ยวมาดูต้นครับ ก็ <coughs> คือปล่อยฟรีไปกับมือขวายังไงก็คือเราไม่ต้องไปฝืน หรือไม่ต้องไปเกร็งช่วยมือขวานะครับคือเราแค่จับมือขวา มือซ้ายจับมือขวาให้ให้มั่นก็พอนะครับ นะครับ แล้วเราก็จะใช้มือขวา มือขวาเป็นตัวดึง ตัวดึงนะครับ นะครับ คือมือซ้ายเราจะ ปล่อยฟรีนะครับคือไม่ต้องไปเกร็งนะครับ ก็คือแค่ทิ้งทิ้งน้ำหนัก ทิ้งน้ำหนักมือมาลงมาที่มีดแล้วก็ ปล่อยทิ้งน้ำหนักให้ให้ฟรีไปเลยนะครับ ครับพี่น้องครับ คือนี่ครับมือ มือซ้าย มือซ้ายเราประคองเนาะ มือขวาเราเป็นตัวดึง ตัวดึง ที่ผม ที่ผม แนะว่า ทำไม ต้องให้จับมือ มือซ้ายจับมือขวาไว้นะครับเพราะว่าบางที บางทีถ้าเรายังไม่ถนัดเนาะบางทีถ้าเรายังไม่ถนัด ถ้าเราทิ้งห่างระยะกันอย่างนี้นะครับ ก็คือบางทีมือซ้ายมันอาจจะ มันอาจจะเผลอไปเกร็ง มันทำให้การดึงของมือขวามันสะดุดนะครับพี่น้อง แต่ถ้าเราจับแนบชิดอย่างนี้ครับ ก็คือมือซ้ายกับมือขวามันก็จะ ไปด้วยกันเลยนะครับ เพราะว่ามือขวาจะเป็นตัวดึง นะครับผม นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่งครับพี่น้องครับ นะครับพี่น้องครับ ดูหน้าจะเห็นพี่น้องเห็นดำๆไหมครับ นี่จะติดโรคแล้วครับ จะเกิดเชื้อราแล้ว ทำไมถึงเกิดเนี่ยล่ะครับเพราะว่า ช่วงนี้ฝนไม่ตกทำไมถึงเกิดราเกิดนี่เพราะว่า อากาศหนาวครับอากาศหนาวอากาศเย็น ทำให้มีความชื้นในร่องยางนะครับ เป็นพวกน้ำค้างน้ำอะไร ตัวนี้ยิ่งอันตรายเลยนะครับเพราะว่า เป็นความชื้นจากน้ำค้างที่มัน มันไม่ไหลนะครับถ้าเป็นน้ำฝนมันจะไหลผ่านนะพี่น้องมันจะชะล้างไป แต่นี่ก็คือถ้ามีเชื้อโรคมีอะไรที่อยู่ ตรงหน้ายางของเราตรงนี้ก็คือ มันก็จะเข้าได้ง่ายนะพี่น้อง เพราะว่า มันก็จะค้างอยู่ตรงนี้นะพี่น้องมันก็จะมีเกิดความชื้นขึ้นมา เนาะ ก็ เดี๋ยวค่อยเอา ปูนแดงมาทาเนาะ มาต่อครับมาต่อกันครับพี่น้องครับ ก็นี่นะครับ จับนะครับ นะครับจับนะครับพี่น้องครับ จับกันให้มั่นแบบนี้นะครับ จีดนะครับ จีดหัว เดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่งครับผม ครับผมมาดูอีกต้นหนึ่งครับพี่น้องครับ นะครับ จับนะครับ แล้วก็จิกมีด ครับ มือขวาก็ดึงครับ เป็นไงกันบ้างครับพี่น้องครับ พอเข้าใจไหมครับ ก็ผมก็พยายามที่จะอธิบายให้พี่น้องเข้าใจนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าเข้าใจหรือเปล่าเนาะ ครับผมก็อย่างที่บอกนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ ก็คือใหม่ๆเรายัง เรายังไม่ชำนาญนะครับเราก็พยายามจับแนบชิดกันไว้นะครับผมแต่ไม่ต้องเกร็งมือซ้ายนะครับพี่น้อง เพียงเราใช้แค่มือขวานะครับดึงครับ มือขวาเป็นตัวดึงนะครับมือมือซ้ายเราก็ปล่อย ปล่อยไปตามมือขวานะครับ แบบนี้นะครับพี่น้อง จะเอียงซ้ายเอียงขวานี่ก็แล้วเป็นหน้าที่ของมือขวานะครับพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าพี่น้องคงจะได้สาระไปบ้างนะครับพี่น้อง ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ